รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักการนอนดึกทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคนสวยวัดดอนทุกเรื่องผีมีให้ดูค่ะ
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะ เรายังคงนำเสนอเรื่องราวความลี้ลับ ความอาถรรพ์รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันพฤหัสบดีเที่ยงคืน 45 นาทีถึงตีหนึ่งค่ะ
ค่ะและสำหรับค่ำคืนนี้ก็เป็นเรื่องราวของคนเห็นผีเช่นเคยค่ะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนลองไปติดตามชมตัวอย่างคืนนี้กันเลยค่ะ
ก็มีแสงไฟเนี่ยเปิดมาจากห้องริมซ้ายสุดก่อนพักมีเสียงผู้หญิงกล่อมเด็กขึ้นมา เสียงผู้หญิงกล่อมเด็กแล้วเสียงผู้หญิงกล่อมเด็กเนี่ยคือพวกผมฟังหลังเฮฮาเฮฮาเนี่ยหยุดกันเลยหยุดฟังกันเลย
ค่ะ
เสียงมันเย็นมาก
มันจะโหย
มันอะไรนักหนาเนี่ยจะหลอกไม่หลอกที่อื่นเนี่ย หลุดปากพูด
ค่ะ
ตบเพี้ยอย่างนี้เลยตบหน้าผมอ่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทคูต้าเฮลตี้ เคลิบอย NGV ปิกอัพแต่งเสร็จจากโรงงาน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่คนสวยวัดดอนช่วงที่2ค่ะ
ค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะแขกรับเชิญที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์คนเห็นผีก็อยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับคุณสมนึกศรีรื่นเริงหรือคุณด้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะคุณด้องขาต้องขอสอบถามสักนิดนึงว่าปกติเนี่ยพี่ด้องมีความเชื่อเรื่องผีอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับตั้งแต่โตมาเนี่ย ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้
ค่ะ
แต่ผมมาเจอเนี่ยตอนอายุ 21เนี่ยตอนนั้นเป็นทหารเนี่ย ทำให้รู้สึกมีอาการตอนนั้นแบบกลัวมากๆครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงคะ
ครับอันนี้ผมขออนุญาตแล้วกัน ขอเข้ามากับดวงวิญญาณ
ค่ะ
นะครับที่ผมจะเอาเข้ามาอยู่ในเรื่องที่ผมจะเล่านี้ด้วย นะครับ คือตอนนั้นผมเป็นทหารเกณฑ์
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2525 หลังจากที่ฝึกภาคสนามอะไรเรียบร้อยครบ10 อาทิตย์เขาก็จะปล่อยกลับบ้านไงก็กลับบ้านกันมาที่กลับมาทั้งหมดมาผมแยกกันย้ายกันกลับแล้วมาทั้งหมดกลุ่มของผมเนี่ย10 คน สมัยเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้แล้วกันง่ายๆนะครับผ่านเข้าบ้านลุงชุบปั๊บผ่านเข้าสวน เดินเข้าไปสวนก่อน นะครับเข้าสวนผ่านเข้าสวนเลาะไปเลาะมาเพื่อนพาไปอะฮะมันเลาะทางนู้นมั่งทางนี้มั่งจนกระทั่งไปถึงบ้านลุงชุบ ถึงบ้านลุงชุบแกก็ ค่อนข้างจะมีอายุแล้วล่ะคือแก่
ค่ะ
แล้วสวัสดีเสร็จแล้วก็บอกชวนให้อยู่ที่นี่นั่งกินกัน
ค่ะ
อืม
นะครับก็ให้เพื่อนคนหนึ่งไปซื้อ เหล้ามา ไปซื้อเหล้ามาดื่มกินกันตรงนั้น
ค่ะ
แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ แกจะออกหาปลาให้
ค่ะ
แต่แล้วในมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะตอนแกลุกไปอ่ะแกลุกไปทำธุระอะไรไม่รู้ในห้อง
ค่ะ
แล้วเพื่อนคนนี้บอกผมว่าเชื่อไหมว่าลุงชุบเนี่ยแกเลี้ยงผีอยู่
เลี้ยงผี
ค่ะ
เลี้ยงผี ผมก็บอกว่าผีอะไรบอก มันก็มีหลายตัวแล้วกันนะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นผีเด็กอ่ะอันนี้บ้านที่แกอยู่ผมลืมอธิบายไปนิดนะมันจะเป็นคล้ายๆกับห้องแถว
ค่ะ ค่ะ
แต่บ้านเขาปลูกเองนะเป็นห้องแถวยาวๆไปเนี่ยมีทั้งหมด3ห้อง
ค่ะ
ค่ะ
ห้องริมสุดเล็กๆเป็นห้องที่แกอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตรงกลางจะเป็นห้องโถงยาวๆ
ค่ะ
อืม
ไว้สำหรับต้อนรับแขกอะไรอย่างเงี้ยมาอะไรเงี้ยแล้วห้องริมสุดสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เป็นห้องใครผมยังไม่รู้ นั่งคุยนั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆเสร็จปั๊บ สักพักก็มีแสงไฟเนี่ย เปิดมาจากห้องริมซ้ายสุดก่อนสักพักมีเสียงผู้หญิงกล่อมเด็กขึ้นมา
อืม
เสียงผู้หญิงกล่อมเด็กแล้วเสียงผู้หญิงกล่อมเด็กเนี่ยคือพวกผมฟังหลังเฮฮาเฮฮาเนี่ยหยุดกันเลยหยุดฟังกันเลย
ค่ะ
เสียงมันเย็นมาก
มันจะโหยหวนเนี้ยใช่ไหมคะ
แบบ แล้วเขากล่อมแบบเขาไม่ใช่แบบเขาแบบกล่อมแบบสมัยก่อนนะคล้ายๆกับแบบ โอ้ละเฮ เฮ เจ้านกกระเตนเอ่ยอยู่ที่ไหนแล้วคือพวกผมแบบ ค้างอะไรนะบอกตรงๆว่าค้างนะ ปั๊บพอลุงก็ออกมา นั่ง ก็เลยถามกันบอกลุงห้องนั้นห้องใครอ่ะ
ค่ะ อืม
อ๋อลูกสาวลุงเองไม่มีอะไรหรอกมันเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกมัน
ค่ะ อืม
นั่งกินกันต่อไม่ต้องสนใจหรอก
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ทริปพิเศษหลวงพระบาง 3 วัน 2 คืนเดินทางกับคุณณวัฒน์
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจนะก็คือว่า ทำไมมันไม่มีคนเดินผ่านแถวบ้านลุงเลย
อืม
แปลกใจมากตรงเนี้ยมันไม่มีคนเดินผ่านแถวบ้านก็เลยธรรมดามันต้องมีมั่งใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คนที่รู้จักอะไรที่อยู่ในซอยในสงในสวนอะไรมันต้องมีมั่ง่นี่ไม่มีเลย
ใช
ไม่มีเลยอ่ะ
อ๋อ
ก็ประมาณสัก2 ทุ่มอ่ะหมาเนี่ยเริ่มหอนอ่ะหอนไกลๆนะ หอนไกลๆออกมาเริ่มหอนแบบหอนไอ้ตัวนั้นก็หอน ไอ้ฝั่งนี้ก็หอนรับประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะ
หอนรับหอนรับประมาณเนี้ยเพื่อนคนหนึ่งที่นั่งกินอยู่ปวดฉี่แล้วไอ้นี่มันก็เดินไปฉี่
ค่ะ
เฉยๆเสร็จปั๊บสักพักมันเดินกลับมา ปั๊บมันก็บอกว่า เมื่อกี้ไปฉี่เจอผู้หญิงคนยืนอุ้มเด็ก นั่งกินกันต่อนั่งกินกันต่อจนดึก
ค่ะ
ปั๊บลุงก็กลับมาประมาณสัก 4-5 ทุ่มยอมรับว่าตอนนั้นเริ่มเมาแล้วนะ
ค่ะ
เริ่มเมาแล้วลุงมาถึงปั๊บลุงก็บอกว่า เดี๋ยวถ้าใครไม่ไหวแล้วเข้าไปนอนในห้องแล้วกัน
ค่ะ
ลุงก็เข้าไปในห้องไปกางมุ้งให้เข้าไปมุ้งนอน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 กัน
ค่ะ
นอนกันจนกระทั่งเหลือ 2-3 คนมีผมอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะเสร็จแล้ว
ค่ะ
ประมาณตอนนั้นผมได้ยินรู้สึกว่าจำไม่ผิดเนี่ยได้ยินเสียงเด็กอ่ะมันวิ่งเล่นกันในบ้านเขาอ่ะ วิ่งไล่กันน่ะได้ยินเสียงเด็กวิ่งไล่ปั๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วลุงก็บอกรอเดี๋ยวแล้วเข้าไปดู
ค่ะ
เฮ้ยมันเสียงดังอะไรกันไปหลับไปนอน
อืม
เสียงก็เงียบไป
อ่า
สักพักก็เลิกวง
ค่ะ
นะก็เข้าไปนอนแล้ว
ค่ะ
ผมได้ยินเสียงเด็กเนี่ยวิ่งเล่นกันปลายเท้าเนี่ย ตึ๊ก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 มีเสียงลากรถลากอะไรกัน
โอ้ย
เสียงลากรถลากอะไรเล่นกัน นอนสักพัก กำลังจะเคลิ้มหลับได้ยินอีกแล้วได้ยินเสียงผู้หญิงข้างๆอ่ะดุเด็กดุลูกอ่ะ
ค่ะ
ดุลูกอ่ะ มาอะไรลูกได้ยินตอนนี้ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยว้าว้าว้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
เด็กอ่อน
เด็กอ่อนเด็กอ่อนได้ยินเสียงเด็กร้อง
ค่ะ
ไอ้ความที่เราโมโหเราไม่รู้จะทำไงผมก็เลยด่า
ค่ะ
เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาวะ คนจะหลับจะนอนน่ะ
อืม
ฮะ มันอะไรนักหนาเนี่ยจะหลอกไม่หลอกที่อื่นเนี่ย
อืม
หลุดปากพูด
ค่ะ ง่วงด้วย
ความง่วงอ่ะนี่แล้วตอนนั้นมันเป็นอาหารด้วยไง
ค่ะ
เป็นอาหารมาด้วยก็เปิดไฟแป๊กติดหัวมุ้งเข้ามาปุ๊บกันปุ๊บนอนปุ๊บพอล้มตัวลงไปไม่ทันไรตอนนี้มาเลยครับอันนี้มาเลยมาดึงหัวก่อน ตอนนั้นเริ่มกลัวนะแต่ในใจ
ค่ะ
นี่คิดแบบว่า คือบอกตรงๆเลยว่าตอนนั้นนะในใจคิดแบบ คือด่าเขา
ค่ะ
มาหลอกมาอะไรเดี๋ยวได้ผุดได้เกิดอะไรความมันกลายเป็นเรื่องของความกล้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็หลับตาอีกตอนนี้สักพักเอาแล้วนะตบเพี้ยอย่างนี้เลยตบหน้าผมอ่ะ
อุ๊ย
ตบมาเพี้ยอย่างนี้เลยนะ เพี้ยปั๊บแล้วก็ความที่เราเริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวเพราะอยู่อย่างเงี้ยปั๊บแล้วกระชากขาด้วยอ่ะ
โอ้ย
กระชากอย่างเงี้ยกระชากอย่างเงี้ยคือกระชากแบบ
คุณต้องโดนคนเดียวเลยเหรอคะ
โดนคนเดียว
เนาะ
เรียกเพื่อนคนซ้ายมือเพื่อนสนิทกันน่ะบอกนอนไม่ได้หรอกไปส่งกันเถอะ ออกไปส่งออกไปส่งนะ
ค่ะ
ก็คือเพื่อนคนนี้ที่พามาไง
ค่ะ
อ่า
เข้าใจไหมที่พามาบ้านลุงชุบ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยพามาผมบอกนอนไม่ได้หรอกเป็นอะไรนอนไม่ได้ ไม่ไหวเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วพอออกมาจะกลับบ้านไอ้สิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้มันก็เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
รองเท้าคอมแบททหารที่ถอดไว้ข้างนอก10 คู่หายไปหมดเลยอ่ะ
น้องบอกว่าไม่มีใครเดินผ่านบ้านลุงชุบเลยซึ่งเรื่องแปลกมาก
ไม่มี แล้วจังหวะตอนนั้นลุงชุบกลับมาอย่างหาปลาพอดี
อืม
ช่วยกันหารองเท้าแล้วก็บอกกับลุงว่าลุงผมหลงไปอยู่ไม่ได้เนี่ยผมขอกลับบ้านเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเนี่ยผมโดนผีตบหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า มันไม่มีอะไรหรอกเอ็งไปด่าเอ็งไปอะไรเขาหรือเปล่าจริงมันไม่มีอะไรมันเล่นกันนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์กำลังน่าตื่นเต้นเลยนะครับแต่รายการคนสวยวัดดอนได้หมดเวลาลงแล้วแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในคืนถัดไปวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ